สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมศึกชิงปราสาทกันอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาสุ่มตัวหรือว่ามา รีวิวตัวกันนะครับผมแต่เป็นการมาหาของกันนะโดยคลิปวันนี้นะผมเราจะมาหาเหรียญ อ่า Prestige กันนะครับผมก็จะเป็นเหรียญในคลังสินค้าในนี้นะครับผมนี่จะเป็นเหรียญในนี้นั่นเองสำหรับเหรียญอ่า Prestige ไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมน่าใช่แหละเออเหรียญนี้นะครับผมสามารถ เอาไปซื้อของได้หลายอย่างเลยนะก็คือที่จริงก็มีเพื่อนๆนะผมคอมเมนต์มาว่าหาเหรียญนี้ยังไงนะครับผมเออเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีหาเหรียญ Prestige กันหรือว่าเหรียญศักดิ์ศรีกันผมขอเรียกว่าเหรียญศักดิ์ศรีกันละกัน โดยเหรียญเนี้ยเดี๋ยวเรามาเกริ่นกันก่อนว่าเหรียญเนี้ยสามารถใช้ทำอะไรบ้างไอ้ได้บ้างนะครับผม ก็เหรียญเนี้ยสามารถเอามาซื้ออันนี้นะครับผมอ่าหินพวกนี้นะในการอัพ skill รองนะครับผมก็คือ นี่มันจะเข้ามาตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็ skill รองแล้วกดเพิ่มระดับนะครับผมนี่สามารถใช้เหรียญนี้ในการเพิ่มระดับได้นะเพิ่มไปนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บสามารถกดเพิ่มได้นะครับผมถ้าไม่พอเราก็มาซื้อนะ ซื้อในนี้นะครับผมนี่ก็อันนี้เหรียญสีเขียวเนี่ยจะเพิ่มจากเวลห้าเป็นเวลหกเลยนะอันนี้จากเวลหกเป็นเวลเจ็ด อันนี้จากเวลเจ็ดเป็นเวลแปดเลยนะครับผมก็มีหลายอย่างให้ซื้อนะทั้งที่อัพตัวนะครับผมหรือว่าที่รี skill รองแล้วก็มีนี่ครับผมให้ซื้อตัวได้ด้วยนะแต่ว่าใช้เยอะมากเลยนะใช้ตั้งเท่าไหร่หกหมื่นเลยนะครับผมเออถือว่าเยอะมากเลยนะ ก็มาซื้อก็ได้นะครับผมถ้าใครมีเยอะๆนะก็นี่มีทั้งหมดสามตัวให้ซื้อนะหรือว่าซื้อสมุดซื้อดาวซื้อหินเขียวก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นคริสตัลก็ได้นะแล้วก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยอ่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับผมว่าไอเหรียญ Prestige เนี่ยหรือว่าเหรียญศักดิ์ศรีเนี่ยมันหาจากที่ไหนนะครับผมโดยการหาเหรียญอ่าศักดิ์ศรีอันนี้นะครับผมสามารถหาได้หมดสี่ด่านนะก็จะเป็นก็จะมีด้วยนะครับผมอ่า Expedition นะครับผม Team Here Be Monsters Lost Battlefield แล้วก็ Squad Showdown นะครับผมอ่าก็สามารถหาได้อย่างหมดสี่อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเล่นยังไงเอ้ยไม่ใช่มันเล่นยังไงมันอยู่ที่ไหนนะครับผมเออเดี๋ยวเราไปดูอ่า นี่อันนี้กันก่อนเลยก็คือ Expedition นะมันจะอยู่ในนี้นะครับผมอ่าตรงนี้นะที่ที่เขาที่ที่เราไปตี arena นะมันอยู่อันสุดท้ายสุดเลยเอ้ยไม่ใช่อันสุดท้ายสุดดิอันกลางสุดนะครับผมที่เป็นรูปโล่แล้วก็มีดาบไขว้อ่ะอันกลางอันเนี้ยเออ ก็นี่นะครับผม Expedition นะก็แต่ละด่านนะผมมันจะให้ไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราขอรีก่อนแล้วกันอ่า นี่สำหรับด่านแรกนะผมอยู่ข้างบนสุดเลยนะด่านแรกนะก็จะได้หกร้อยเก้าสิบเก้านะด่านสองก็จะได้เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผมด่านสามก็ได้ แปดร้อยสิบนะครับผมไปเรื่อยๆจนถึงด่านสุดท้ายเลยนะเออ ก็กติกาจะอยู่ข้างบนนะผมข้างบนนะที่เป็นรูปงงๆนะก็สามารถอ่านกันได้นะผมกติกาจะรีทุกวันนะผมตอนเที่ยงนะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่รออยากรอก็ใช้ใบรีที่ผมรีก็ได้นะผมมีทั้งสี่ร้อยสามสิบสามอ่ะโคตรเยอะเออ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นให้ดูกันสักนิดสักหน่อยก่อนดีกว่าสำหรับ Expedition นะครับผมก็กดไปที่ท้ารบนะฮะ แล้วก็ใส่ตัวลงไปนะ สามารถใส่ได้ทั้งหมด อ่า สิบห้า ตัวนะครับผม ก็กดเล่นเลยปึ๊บ อ่า นี่ด่านนี้ไหวไหมเนี่ย อือถ้าเราสู้ไม่ได้นะ เรากดถัดไปก็ได้นะผมข้างล่างนะ มันก็จะไปด่านถัดไปให้นะ แต่เราถัดไปได้ทั้งหมด ห้า ครั้งเท่านั้นนะครับผม โอเค อันนี้น่าจะไหวอยู่ไหม ขอเปลี่ยนอีกรอบแล้วกัน โอ้ ยากชิบหายเลย <laughs> อ่ะ โอ้โห เฮ้ย มาโหดไปไหนเนี่ย สวยไหมเนี่ย เอาด่านนี้แหละ อ่ะ โอเค ด่านนี้เลยนะครับผม ก็แต่ละด่านเราสามารถลงได้แค่สิบตัวเท่านั้น ถ้าเราลงไปสิบตัว ตัวเราตายหนึ่งตัว เราถึงจะลงตัวต่อไปได้นะ อ่า ก็กดเลยไหม เอาลงเลย เราสามารถลงได้สิบตัวนะครับผม ถ้าตัวเราตายเราถึงจะลงอีกตัวหนึ่งได้นะ ก็ลงไปเลยสิบตัวครับผม ปึ๊บปึ๊บ อือหือ อ้าว ตายหมดแล้วเหรอข้างหลัง ลืมดู โอเค นี่ อันนี้ตัวเรายังไม่มีตัวตายนะ ก็ยังลงตัวใหม่ไม่ได้นะครับผม เห็นไหม เมื่อเราจบด่านนะ เราจะได้ของรางวัลนะ ตั้งหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม มาเหรียญศักดิ์ศรีนั่นเอง ก็อันนี้จะเป็นด่านต่อไปนะ จะได้เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผม โอ้ แต่โหดว่ะ เราสามารถรีได้แค่ห้าครั้งเท่านั้นนะครับ อันนี้หมดละ เรารีไม่ได้ละ โอเค หรือถ้าใครไม่อยากสู้นะ มันจะมีที่บุกอัตโนมัติอยู่นะครับผม แต่ว่าผมใช้ไปแล้วนะ วันนี้ผมกดเล่นไปแล้วนะครับผม เออ ก็เลยไม่มีละ <laughs> โอเค แล้วก็จะมีกล่องตรงนี้ด้วยนะข้างบนนะครับผม มุมขวาบนนะ ข้างๆกากบาทอ่ะ ก็คือกล่องเนี้ย ถ้าเราสู้ผ่านด่านที่สี่นะผม ถึงด่านที่สี่นะ เราจะได้สามร้อยยี่สิบสี่เลยนะ แล้วก็ผ่านด่านที่เจ็ดนะผมจะได้ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านด่านที่สิบได้แปดร้อยสิบเลยนะครับผม อ่า อันนี้คือสำหรับที่หาเหรียญศักดิ์ศรีใน Expedition นะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งนะ ที่ที่สองครับผม ก็จะอยู่ใน อ่า Team Here Be Monster นะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะผม ข้างๆกรงล้อเรานะ ก็จะเป็นที่แสงๆผมมาเนี่ย แล้วจะเป็นอันสุดท้ายสุดเลยนะครับผม รูปโล่นะ นี่ก็จะเป็นอันนี้นะครับผม ก็จะได้รางวัลตั้ง พันห้าร้อย เลยนะครับผม มาถือว่าเยอะมากเลยนะ และรางวัลมาคูณสองเลยนะครับผม กติกาก็สามารถอ่านกันได้นะครับ ก็นี่นะครับผม ก็จะมีด่านให้เราเลือกนะ ก็จะเป็นเวลหนึ่ง เวลสอง เวลหนึ่งตะกี้นี้พันสี่ใช่ปะ เวลสองก็พันแปดนะครับผม เวลสามก็สองพันหนึ่ง เวลสี่ก็สองพันสี่เลยนะครับผม อ่า สามารถกดก่อตั้งทีมก่อนนะ มันจะเป็นก่อตั้งทีมแบบเนี้ย ให้เราใส่ฐานนะ จะมีป้อมสายฟ้า ป้อมธนู ป้อมปืนใหญ่ แล้วก็ฐานฮีโร่ แล้วก็กำแพงนะ เราก็สามารถเลือกใส่กันได้เลยนะครับผม โอเค แล้วเราก็กดเข้าร่วมทีมนะ ก็จะจับคู่นะผมหรือกดตรงนี้ก็ได้นะ เอาแค่ สองถึงสาม คนพอ ไม่จำเป็นต้องถึงสี่คนนะครับผม หรือจะกด เอากดกดออก กดใช้เดียวก็ได้นะ กดสร้างทีม ก็สามารถลุยคนเดียวได้เช่นกันนะผมก็เลือกจุดที่จะลงนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะ เพราะว่ามันเล่นนานนะครับผม เออ มันนานนะ ไม่มีใครเล่นด้วยนะ เออ ก็กดคนเดียวมันก็จะนานๆหน่อยๆนะครับผม หรือว่าจะไปอีกอันนึงก็ได้นะ อันนี้จะเขาเรียกว่าไง จะโหดกว่าอันนี้นะครับผม อันนี้เป็นแบบเหมือนดินแดนลาวา เออ มันจะได้ของเยอะกว่า ได้เหรียญศักดิ์ศรีเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผม แต่ละเลเวลนะ เดี๋ยวไปดูที่เวลสี่ก่อนเลย เวลสี่ได้ถึง สามพันเก้าร้อย เลยนะ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับผม เออ โอเค แต่ว่ามันต้องหาตี้ลงนะ ถ้าลงคนเดียวอาจจะไม่ไหวนะครับผม ต้อง ต้องอย่างน้อยสักสามคนนะครับผมถึงจะไหวนะ ถ้าเอาแบบอันที่สี่เลยนะ แต่ถ้าอันแรกๆกดคนสองคนก็ไหวครับผม โอเค อันนี้ก็สำหรับการหาเหรียญศักดิ์ศรีใน Team Here Be Monsters นะ ก็จะอยู่รูปโล่ตรงนี้นะครับผม ต่อไปอย่าไปดูหากันอันที่สาม อันที่สามก็คือ Lost Battlefield นะ Lost Battlefield เนี่ย อ่ามันจะอยู่ที่เดิมครับ ตรง ตรง ตรงเดิมเลยนะ แต่ว่าจะอยู่เป็น Dungeon Team นะครับผม อ่า อันนี้นี่เอง ก็อันนี้นะผม อันนี้ อันนี้ด่าน ด่านนี้ไม่ยากนะครับผม กติกาก็อยู่ข้างบนนะ ก็อ่านก็ได้นะ ด่านเนี้ยเล่นไม่ยากครับผม ก็กดก่อตั้งทีมเหมือนเดิมนะครับผม จะเป็นแบบลงอย่างนี้ แล้วก็กดเข้าร่วมนะ เหมือนเดิมนะผม กดต้องอย่างน้อยต้อง สองถึงสาม คนนั้นถึงจะเล่นได้ หรือว่าจะกดไปคนเดียวก็ได้เช่นกันนะครับผม นี่ แต่ผมจะไม่ได้ดูนะ เพราะว่ามันนานนั่นแหละ เออ คืออันแรกเนี้ย โหมด โหมดสีเขียวอันเนี้ย สามารถกดคนเดียวได้ ง่ายๆ ไม่ยากครับผม ถึงจะเป็นด่านสี่แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ก็สามารถโซโล่ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นดินแดนลาวาอันนี้ยากจริงนะ อย่ากดคนเดียวนะ แม่งยากจริงนะผม ต้องอย่างน้อย สองถึงสาม คนนะครับ เออ โดยดินแดนลาวาเนี่ย ถ้าเราแบบเล่นที่เวลหนึ่งนะ จะได้ที่พันสี่ แต่ว่าถ้าไปเวลสี่เลยเนี่ย เราจะได้ถึงพันเจ็ดเลย เออ จะเยอะหน่อย จะเยอะหน่อย แต่ก็มันก็จะยากด้วยแหละ เออ ถ้ากดคนเดียวต้องกดสองคนนะ แล้วก็จะมีรางวัลนะ ผมรางวัลเล่นครั้งแรกนะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะ ผมปีศาจนั่นเอง ได้เป็นชิ้นส่วน สามสิบห้า นะครับผม โอเค ก็นี่สำหรับการหาเหรียญศักดิ์ศรีใน อ่า Lost Battlefield นะ ก็อยู่ข้างๆกับ อ่า Team Here Be Monsters นะครับผม ก็ที่เดียวกันเลยนะ แล้วก็อีกอันนึง อันสุดท้ายนะ จะเป็นการหาเหรียญศักดิ์ศรีใน Squad Showdown นะ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ อ่า ที่เดิมกับที่ของ Expedition เลย ก็จะ จะอยู่อันสุดท้ายสุดเลยนะครับผม จะเขียนว่า ดัน อ่า ศึกจอมราชันนะครับผม ตรงนี้นะ นี่ กติกาก็อ่านกันได้ครับผม โอเค ก็มันจะได้รางวัลนะ รางวัลเดี่ยวนะครับผม สองร้อยถึงห้าร้อย และรางวัลซีซั่นนะครับผม ถึงพันเลยนะครับผม อ่า คือจบซีซั่นอ่ะ เราอาจจะได้ หนึ่งพัน เลยนะ ถ้าเราทำอันดับดีๆนะครับผม แต่ว่าตอนนี้อันดับผมอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด <laughs> ไกลมาก โอเค ก็การสู้จะเป็นแบบนี้นะ เราไม่สามารถลงตัวที่เราต้องการได้นะ มันจะเป็นตัวแบบที่สุ่มมานะผมในอย่างเช่นแฟชั่นเนี้ยเราสามารถลงได้แค่นี้นะผมนี่ตัวที่ผมสามารถลงได้มีแค่นี้นะ ก็เราสามารถลงได้ทั้งหมดหกตัวตามจุดที่มันบอกนะ เดี๋ยวเราลงตัวกันหน่อย ผมจะลง อ่าโจรสลัดไว้ข้างหน้า แล้วก็เจ้าตัวนี้ไว้นี่ ไอตัวนี้ขอไว้มุมนี้แล้วกัน แล้วก็เป็นอาเทนาตรงนี้ ไอตัวนี้ลงไหมลงด้วยกันละแล้วก็ปืนคู่ แต่ที่จริงอยากลงตัวนี้ด้วยนะ ตัวหิมะ แต่ว่าเอาตัวนี้ดีกว่า โอเค แล้วกดวันหนึ่งเราสามารถสู้ได้หมดแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับผม สู้ได้แค่สามครั้งนะ ตอนนี้ผมสู้ไปแล้วหนึ่งครั้ง เดี๋ยวมาสู้ครั้งนี้หน่อย เราก็มาดูกันว่าสู้ด่านหนึ่งอ่ะเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม อุ้ย สู้ไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่ ลุยครับผม อืม เรียบร้อยฮะ ชนะใสๆครับผม อ่า ผมได้ห้าร้อยเลยนะ เออ แต่จำไม่ได้ว่าตอนแรกได้เท่าไหร่นะ <laughs> อย่า อย่าสู้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน เพราะว่ามันสู้ได้แค่วันละสามครั้งนะ โอเค อันสุดท้ายเรามาดูตะกี้เนี่ยเราได้ห้าร้อยนะ เรามาดูครั้งนี้เราจะได้เท่าไหร่ อ้าว ได้ห้าร้อยเท่าเดิมนะครับผม <laughs> โอเค นี่นะผม แล้วกดใช้ไอเทมคืออะไรวะ อ๋อ ใช้การ์ดนะครับผม อ๋อ ผมมีการ์ดทั้งหมดสองใบ โอเค อย่าสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ จะได้เลื่อนยศนะ ตะกี้นี้เราอยู่บอล เรามาดูว่าเราจะเลื่อนเป็นอะไรนะครับผม เลื่อนเป็นอะไรวะ เลื่อนเป็น silver ไหม น่าจะใช่นะ น่าจะเป็น silver อ๋อ silver จริงด้วย โอเค อ๋อ นี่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 อ๋อ กติกาอยู่ตรงนี้นะครับผม ในแต่ละ faction น่ะ เราสามารถลงตัวได้แค่ตัวที่มันอยู่ในนี้ ในไอไอใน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 เนี้ย faction เนี้ยเออ <laughs> สีเขียว สีเหลือง สีม่วงนะ อืม ก็นี่ครับผม นี่คือการหาเหรียญศักดิ์ศรีนะครับผม หรือว่าเหรียญ Prestige นั่นเอง เออ ก็สามารถหาได้หมดสี่ที่นะครับผม โดยที่แรกนะ เราจะหาได้จาก Expedition ตรงนี้นะครับผม แล้วก็อันที่สองเราจะหาเหรียญได้จากทีม Here Be Monster นะ จากโลกตรงนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง Lost อ่า อะไรวะ Battlefield นะผม จากตรงนี้นะผมข้างๆกันเลย และสุดท้ายนะผมก็จะเป็น Squad Showdown นะ ตรงนี้ ก็อันสุดท้ายสุดนะจะเขียนว่าศึกจอมราชันนั่นเอง ก็อันนี้จะเป็นที่ที่เราสามารถหาเหรียญศักดิ์ศรีได้นะผม แล้วก็เหรียญศักดิ์ศรีเนี่ยจะสามารถเอาไปซื้อของได้ที่คลังสินค้านะ ก็เอามาซื้อกันได้นะผม ถ้าใครอยากได้อะไรนะ แบบขาดขาดของอะไรก็สามารถซื้อกันได้นะ นี่หรือจะซื้อเป็นเหรียญอันนี้ก็ได้นะ เหรียญ เหรียญเขาเรียกว่าเหรียญอะไรว่าเหรียญจารึกเออ ก็มีถึงเวลสี่เลยนะครับผม ก็สามารถเลือกใช้กันได้นะ ถ้าใครแบบอยากได้นะครับผม หรือว่าอยากได้ตัวก็มาซื้อกันได้นะ นี่มีสามตัวเลย ก็ถ้าถามว่าตัวไหนแนะนำที่ให้ซื้อใช่ไหมก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะ เจ้าตัวฟีนิกซ์ตัวเนี้ย กับตัวนี้นะ ตัว ตัวเนี้ยต้องอัพมันโหดนะ ผมต้องอัพตรงสูงถึงจะโหดนะ อืม ตัวนี้ก็ใช้ได้นะผม ถ้าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยน่าจะเก่งสุดแล้วล่ะ เออ ก็เอามาซื้อกันได้นะผมของอัพตัวมีเยอะแยะเลยนะ โอเค นี่ก็คือแบบทั้งสี่ที่นะครับผมในการหาเหรียญศักดิ์ศรีหรือว่าเหรียญ Prestige นะครับผม โอเค ก็คลิปนี้เราก็เอามาไว้แค่นี้ก็ดีกว่านะครับผม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่มีแบบคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาทยอยตอบก็แล้วกัน เออ ก็อาจจะแบบตอบในคอมเมนต์เลย หรือว่าอาจจะมาทำคลิปตอบอย่างนี้ก็ได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะผมในการหาเหรียญศักดิ์ศรีก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ถ้าใครเข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผม สวัสดีครับ